สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamily Channel นะฮะพบกันทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เช่นเดิมนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวโควิดกันหน่อยนะฮะจากอังกฤษนะฮะอังกฤษประกาศเคสผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์จากโควิดสายพันธุ์เดลต้านะฮะก็อังกฤษนะฮะสาธารณสุขอังกฤษหรือ Public Health England นะ พี เอช อี นะเผยแพร่ข้อมูลอัปเดตรายสัปดาห์เกี่ยวกับผู้จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่ได้รับการยืนยันนะฮะข้อมูลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายสัปดาห์ของ พี เอช อี แสดงให้เห็นว่าตัวเลขของโควิดสายพันธุ์เดลต้าในสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบสี่ รายทำให้มีจำนวนผู้ป่วยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเป็นทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะฮะ โดยจากข้อมูลพบขึ้นพบว่าการมีการเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนั้นก็คือตรวจพบว่าเป็นชนิด เอ วาย วัน นะฮะ เป็นสายพันธุ์ย่อยของเดลต้าเนาะปัจจุบันปัจจุบันโควิดสายพันธุ์เดลต้ามีสัดส่วนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเคสที่โควิดเกิดขึ้นทั่วชาติสหราชอาณาจักรนะฮะ ดอกเตอร์เจนนี่แฮร์รี่นะฮะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสำนักงานความมั่นคงด้านสุขภาพแห่งอังกฤษกล่าวว่า เคสผู้ป่วยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารักก็คือการรับวัคซีนและตรวจโควิดอาทิตย์ละสองครั้งนะร่วมกับการป้องกันก็คือล้างมือให้สะอาดสวมหน้ากากรักษาระยะห่างและอยู่ในที่โล่งไม่แออัดแม้ว่าจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นแต่จำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลไม่ได้เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของผู้ติดเชื้อนะฮะนี่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสำเร็จของการเร่งฉีดวัคซีนจนถึงปัจจุบันและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการได้รับวัคซีนสองโดสที่ถึงแม้จะมีการติดเยอะขึ้นแต่อัตราการเข้าโรงพยาบาลไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดในวันที่สี่กรกฎาคมมีรายงานผู้ป่วยใหม่นะฮะในอังกฤษเนี่ยจำนวน สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด รายและมีผู้เสียชีวิตเพียง สิบห้า รายนะฮะจากข้อมูลล่าสุดขณะนี้มีจำนวนประชากร สี่สิบห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คนได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้วและอีกประมาณ สามสิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง คนได้รับเข็มที่สองปัจจุบันประเทศอังกฤษมีวัคซีนสี่ชนิดนะฮะก็คือ ไฟเซอร์ ออกซ์ฟอร์ด แอสตรา นะฮะ โมเดอร์นา และ J J เจ แอนด์ เจ นะฮะ จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ในสามรายการแรกเนี่ยต้องฉีดให้ครบสองโดสเพื่อป้องกันสูงสุด ความคืบหน้าจนถึงปัจจุบันพบว่าอังกฤษเป็นประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนเป็นสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะจากบทความนี้บอกบอกเราอะไรนะฮะข้อหนึ่งก็คือประเทศอังกฤษมีจำนวนผู้ได้รับวัคซีนเยอะมากนะฮะอืมบ่งบอกเราเนาะอันที่สองคือจำนวนผู้ติดเชื้อเจอเยอะขึ้นมาจากสายพันธุ์เดลต้าแต่อัตราการเข้าโรงพยาบาลนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะฮะอันที่สามคือยิ่งฉีดวัคซีนมากจะยิ่งลดความรุนแรงได้ควรเร่งฉีดเข็มสองให้เร็วที่สุดอันที่สี่คือแม้จะได้รับวัคซีนแต่ผู้คนยังต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดดังนั้นการเร่งฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มและเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ จะเป็นบทเรียนที่ได้จากข่าวนี้นะฮะ อ้างอิงจาก gov dot uk นะฮะ แล้วก็ บี บี ซี ดอท คอม อ้างอิงเอ่อเรียบเรียงโดย Let's Go เอ เอ็น เอ นะฮะ Let's Go เอ เอ็น เอ นะฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ